ณวันนี้เนี่ยปีพศเนี่ยย้อนมองกลับไปเนี่ย คุณหมอนึกถึงอะไรได้หรือมีความรู้สึกอะไรได้ในช่วง วันคืนเก่าๆที่เรามีบุญมาขนาดนี้
มีสิ่งที่ผมจำได้ อีกอันหนึ่ง แล้วก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แต่ว่า ทุกคนต้องรู้
ครับ
วันนี้จะเล่า
ครับ
นะฮะ ว่าพระองค์ท่านเนี่ย แม้กระทั่งตอนประชวร ก่อนบรรทม ไม่มีคืนไหนที่ไม่ฟังธรรมะ อันนี้คงคงจะไม่มีใครเคยเล่าเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าผม เล่าได้เพราะว่าผมมีโอกาสเฝ้าท่านที่หน้าพระท่านเวลาท่าน ประชวรนะ
ครับ
ก่อนบรรทม จะเอาเทปธรรมะ ที่ได้จากสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จญาณสังวร
ครับ
ส่งเลือกถวาย ใส่ ในเครื่องเล่น ที่วางอยู่
ครับ
ข้างๆ กดแท็ก ฟังตลอดผมมีโอกาสได้ฟังด้วยเหมือนกัน เป็นเทปธรรมะที่ประเสริฐที่สุดที่ได้คัดสรรมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคืนสรุปแล้วก็คือปีสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย ฟังธรรมะทุกวัน
แม้กระทั่งยามประชวร
ถูกต้อง ผมได้รู้ธรรมะ ขึ้นอีกเยอะอีกเยอะเพราะว่าผมก็ฟัง ฟังทุกวัน
นอกจากเป็นองค์อัครศิลปินแล้วก็เป็นองค์อัครศาสนุปถัมภก
เป็นตัวอย่างที่
ประเสริฐมาก
ประเสริฐ
ประเสริฐจริงๆ
นี่ผมต้องเล่าเรื่องนี้
จนกระทั่งถึง วันที่สิบสามตุลาคมนะฮะ
ในความเป็นหมอ ในอยู่เคยอยู่ในคณะ การรักษาของท่านเพื่อนฝูงผมที่ศิริราช เราก็ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาผมก็เข้าใจในเรื่อง เอ่อ สภาวะโรคต่างๆซึ่งเป็นระยะสุดท้ายที่เขาก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะทางศิริราชนะฮะเต็มที่แล้ว แต่อันเนี้ย ถ้าถามว่าผมได้ธรรมะ มาจากท่านที่ผมก็ได้ฟังแล้ว
อืม
ผมก็พยายามทำใจ โดยผมท่องได้นะ
ครับ
ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่มีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เป็นเรื่องชั่วคราว สิ่งนั้นๆล้วน มีการดับไปเป็นธรรมดา
แล้ว วันที่ได้ถวายสักการะพระบรมศพเนี่ย คุณหมอ คิดอะไรในใจหรือว่าอธิษฐานอะไร
ผมคิดถึงท่านนะนะ เพราะว่า พระรูปของท่านเนี่ยอยู่บนหัวนอนผม ก็เห็นท่านอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณกนกจะเห็นว่ารูปที่มาตั้งอยู่เนี่ย รูปพระองค์ท่านทั้งนั้น ผมอยู่รอบตัวผม ผมคิดว่าเวลานี้นะฮะ ท่านก็คงยังอยู่ไม่ได้ไปไหน เพียงแต่ว่าท่านอยู่สูง จนผมผมมองไม่เห็น ท่านอยู่สูง ผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นท่าน แต่ท่านท่านยังอยู่